أيديكم إلى التهلكة وأحسنوا، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي.
พี่น้องชาวไทยมุสลิม ที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับโดยมีท่านจุฬาราชมนตรีแล้วก็ชาวไทยมุสลิมมาร่วมพิธีกันนะครับที่จริงในเรื่องการดูแลสุขภาพของพี่น้องชาวไทยเนี่ยทางรัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณสุขกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้จัด กันมานับเป็น10 ปีแล้ว แล้วก็มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าในชีวิตหนึ่งของคนไทยมุสลิมเนี่ยการได้ประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยถือเป็นการสำเร็จ ทางด้านของศาสนานะครับว่าอย่างน้อยๆหนึ่งครั้งในชีวิตต้องเดินทางไปเพราะฉะนั้นทุกคนที่เดินทางไปก็ไปด้วยศรัทธาแต่ทุกคนที่ไปนั้นต้องมีสุขภาพที่ดี และไปแล้วก็ต้อง ไม่ไปเจ็บป่วยที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย เสร็จแล้วถ้าอยากให้ทุกคนเดินทางกลับมาด้วยสุขภาพที่ดีอย่างสวัสดิภาพอันนี้เราก็ทำการฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องชาวไทยมุสลิมฟรีทั้งหมดนะครับซึ่งก็ เป็นสิ่งที่ เป็นศรัทธาของประชาชนชาวไทยมุสลิมนอกจากนั้นแล้วก็จะมีการตรวจร่างกายเพราะว่าผู้ที่ไปนะ จะใช้คำว่าส่วนใหญ่ด้วยเป็นผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นก็จะมีโรคประจำตัวโดยเฉพาะโรคติดต่อไม่เรื้อรังเช่นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคหัวใจแล้วก็อื่นๆครับเพราะฉะนั้นนี้ก็จะต้อง ให้ก็เรียกว่าให้ความรู้ให้การดูแลแล้วก็เตรียมพร้อมมันเหมือนใช้คำว่าเหมือนไปแข่งกีฬา เพราะว่าทุกปีเนี่ยแม้เราจะดูแลดียังไงเนี่ย พี่น้องชาวไทยที่ไปประมาณปีละ 13,000 คน ก็จะมีผู้ไปเสียชีวิตแต่ระหว่างพิธีฮัจญ์เนี่ยประมาณตั้งบางทีก็50 คนเมื่อประมาณ 5-10 ปีที่แล้วแต่ขณะนี้จำนวนหลังจากการดูแลที่ดีด้วยครับความร่วมมือจากพี่น้องชาวไทยมุสลิมเองเนี่ย อัตรา เสียชีวิตก็ลดลง นะเหลือปีแล้วเหลือ8 คน นั้นปีนี้เองเนี่ยพวกเราก็อยากที่ให้ว่า ไป100 คนกลับมาได้100 คนจริงๆคือทุกท่านกลับมาด้วยสุขภาพที่ แข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์ก่อนเหมือนก่อนที่จะไปเพราะฉะนั้นทุกฝ่ายก็ร่วมมือกันเต็มที่นะฮะทุกภาคส่วนเลยทั้งกระทรวงสาธารณสุขทั้งบ้านเมืองทั้งมหาดไทยทุกๆกระทรวงและก็ ประชาชนทางภาคเอกชนด้วยทุกคนมาร่วมกันดูแลพี่น้อง ชาวไทยมุสลิมที่ประกอบที่ฮัจญ์ในปีนี้และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า คือสิ่งสำคัญคือตัวผู้ไปต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนั่นสำคัญที่สุดก็เป็นความหวังของกระทรวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทุกภาคส่วนว่า ทุกพี่น้องชาวไทยมุสลิมที่ไปแล้วจะกลับมา อย่างเรียกว่า ประสบความประสบผลในการไปประกอบพิธีศาสนาและกลับมาด้วยสุขภาพที่ดีทุกคนครับ
ไปข้างหน้าเลย